ท่านผู้ชมประเทศไทยเราเนี่ยก็เพิ่งจบสงกรานต์ไปถูกไหมนะครับ สงกรานต์เองเนี่ยทุกคนก็คงรู้กันอยู่แล้ว มันก็คืองานปีใหม่ไทยเนาะแล้วก็มีการมาสาดน้ำเล่นกันนะครับ ภาพจำของสงกรานต์เนี่ยก็คงจะเป็นการเล่นน้ำกัน แล้วก็เป็นเทศกาลที่โด่งดังไปทั่วโลกเลย ชาวบ้านชาวช่องจากทั่วโลกเนี่ยนักท่องทงนักท่องเที่ยวเขาต้องเดินทางมาเล่นสงกรานต์กันที่ไทยเลยนะ แล้วก็ยังมีการจัดสงกรานต์ที่ประเทศจีนด้วยอ่ะคือแบบโอ้วัฒนธรรมไทยนี่ไปไกลมากๆเลย แต่ทีนี้เองอ่ะเราคุ้นชินกับการสาดน้ำแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในช่วงเดือนเมษาเหมือนกันที่อินเดียนะครับคนไทยสาดน้ำอยู่กรุงเทพคนอินเดียสาดไฟกันอยู่นะครับผมเฮ้ยสาดไฟมันเป็นยังไงนะครับมันคือเทศกาลที่คนเนี่ยเอาไฟมาปาใส่กันนะอารมณ์เหมือนสาดน้ำนี่แหละเอาไฟมาปาใส่กันซึ่งจุดมุ่งหมายเนี่ยเพื่อทำร้ายกันและกันด้วยปาไฟเนี่ยให้โดนเป้าหมายมากที่สุดเนี่ยคือจุดมุ่งหมายของเทศกาลนี้นะครับเทศกาลแห่งไฟนี้มันคืออะไรมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วทำไมผู้คนเนี่ยต้องมาจุดไฟแล้วก็โยนไฟใส่กันเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าครับเทศกาลนี้เองเนี่ยนะครับผมจัดขึ้นที่เมืองมังกาลอโดยจะจัดขึ้นที่วัดของพระแม่ทุรคาพระแม่ทุรคาเองเนี่ยเป็นเทพฮินดูที่ถูกเชื่อกันว่าเป็นเทพแห่งสงครามนั่นเองครับและหน้าที่ของพระแม่เนี่ยก็คือการจัดการกับพวกปีศาจร้ายพลังงานแห่งความชั่วร้ายที่จะเข้ามาทำร้ายประชาชนเข้ามาทำร้ายคนอื่นตรงนี้เองเนี่ยการจัดเทศกาลไฟเนี่ยนะครับผมมันก็คือการที่ผู้คนเนี่ยมาบูชาพระแม่ที่เป็นพระแม่แห่งสงครามนะครับมันก็เลยต้องเป็นการต่อสู้กันนั่นเองโดยจะมีผู้คนเนี่ยเข้าร่วมเป็นจำนวนมากและแต่ละคนเนี่ยนะครับผมจะใส่แค่เหมือนผ้าผูกข้างล่างอารมณ์คล้ายๆโจงกระเบนเฉยๆท่อนบนเนี่ยจะเปิดเอาไว้เพราะว่าเป้าหมายของเทศกาลนี้คือการทำร้ายกันให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับโดยมีการป้องกันเล็กน้อยที่ร่างกายส่วนด้านล่างเท่านั้นนะครับผมเวลาจะเริ่มเทศกาลเนี่ยนะครับเขาก็จะเริ่มกันในช่วงเดือนเมษาแล้วก็จะมีการปาไฟเกิดขึ้นที่หน้าวัดโดยจะแบ่งผู้คนเนี่ยนะครับผมออกเป็นสองฝ่ายนะแต่ละฝ่ายเนี่ยจะอยู่ห่างกันประมาณห้าสิบเมตรแล้วก็จะมีการเอาท่อนฟืนท่อนไม้เนี่ยมาจุดไฟนะครับผมจากนั้นเนี่ยเมื่อเริ่มต้นขึ้นนะก็จะโยนใส่กันนะครับดูจากในคลิปดิทุกคนก็คือโยนกันแบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับผมโยนกันแบบตุ้มตามตุ้มตามเลยเหมือนกับสงครามเลยแต่กฎก็คือต้องอยู่ห่างกันห้าสิบเมตรนะครับผมแล้วก็เป็นการโยนไฟใส่กันนั่นเองซึ่งอาการบาดเจ็บเนี่ยมันเกิดได้หลายสาเหตุเนาะไม่ว่าจะเป็นถูกท่อนไม้เองก็ตามหรือว่าถูกสะเก็ดไฟถูกไฟลวกถูกไฟเผาเนี่ยเป็นไปได้หลายอย่างมากๆเลยแล้วคนเจ็บเนี่ยเขาทำยังไงนะครับก็หลังจากจบพิธีการเนี่ยก็จะมีการเอาน้ำมนต์มาล้างรักษาให้นะครับผมก็ตามความเชื่อกันไปนะครับซึ่งเทศกาลนี้เองเนี่ยก็มีกันอยู่ทุกปีนะครับผมหากใครสนใจไปร่วมเนี่ยก็ไปร่วมกันได้เลยจัดที่เมืองมังกาลอนะครับผมทุกปีนะในช่วงเดือนเมษาเทศกาลเนี่ยจะกินเวลาประมาณแปดวันนะครับผมก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ซึ่งตรงนี้เองอ่ะถือได้ว่าเป็นเทศกาลที่ตรงข้ามกับสงกรานต์เลยถูกไหม สงกรานต์เนี่ยเขาสาดน้ำดับร้อนนะครับผมโอ้ไทยมันร้อนเหลือเกินถูกปะอันนี้นะครับเอาความร้อนมาซัดใส่กัน เรียกได้ว่าเป็นเทศกาลเพื่อบูชาพระแม่แห่งสงครามนั่นเอง และนี่ก็เป็นเรื่องราวน่าสนใจบนโลกใบนี้ที่เราได้นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างในรายการ Mystery World ได้เลย หากท่านผู้ชมมีอะไรสงสัยหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเทศกาลแห่งไฟในอินเดีย ก็คอมเมนต์บอกเรามาเพิ่มได้นะเพราะผมเองเนี่ยก็เอาข้อมูลมาเป็นแบบข้อมูลคร่าวๆนะครับไม่ได้เจาะลึกอะไรหากใครมีข้อมูลโดยละเอียดเนี่ยก็มาเสริมกันได้ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Mystery World ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียนหนึ่งปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ เอ็ม วาย เอส ที อี อาร์ วาย ดับเบิลยู แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ